พี่หน่อย
สวัสดีครับเพชรดำ ช.พิชิตครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วัน
ไฟต์นี้ซ้อมมาสามอาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เพชรยินดีครับ
อยู่เพชรยินดีนี่เองมีใครเป็นคู่เป้าซ้อมเรามั้ง
ครับผม เอ่อเพื่อนๆในค่ายครับเพื่อนๆพี่
ก็พี่ๆเพื่อนในค่ายเยอะเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
ปีนี้ยี่สิบเอ็ดครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบเจ็ดครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
เอ่อห้าสิบสองครับประมาณครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
จังหวัดฝีมือครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอศิลปะไทยเนาะ
ครับ
ไม่เคยต่อยกันแน่นอน
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งมาต่อยเขายังได้ดูยัง
ครับ ศึกษามาดีแล้วครับ
เขามวยสไตล์
ฝีมือเหมือนกันครับ
วันนี้มาเจอเขานะวางเกมวางแผนให้ดี
ครับ เอ่อ ขอดูบนเวทีครับแก้เกมไปเรื่อยๆ
ก็ต่อยตามสไตล์แล้วเออเราไปแก้ไขเอาเนาะล่าสุดต่อยที่ไหนไว้
ครับผม ครับผม ล่าสุดต่อยรังสิตครับ
วันนั้นต่อยกับ
ผมลิขิตครับ
เป็นไงบ้าง
แพ้คะแนนครับ
พาไปคะแนนมาวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ครับ ต่อยร้อยสิบครับ
ร้อยสิบวันนี้ต่อยร้อยแปดเนาะ
ครับผม
เมื่อเช้ามาน้ำหนักนี้เกินหรือขาด
เกินปอนด์หนึ่งครับ
ก็ผ่านเรียบร้อยยัง
ยังแล้วครับ
อ๋อเดี๋ยวไปวิ่งร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ครับผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงนะวันนี้พอมาแจ้งเกิดเอาชนะนะ
ครับผม พร้อมครับ ครับผม
คุมมากี่กิโล
สองโลสามโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
สี่สิบได้ครับ
คนจังหวัด
สุรินทร์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ครับฝากพี่น้องชาวสุรินทร์ชาวอำเภอศรีขอรภูมิเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ
วันนี้พร้อมมาแจ้งเกิด
ครับแจ้งเกิดครับ
เอาชนะนะอ่ะขอโชคดีนะครับ
ครับ ครับ